นี่เนี่ยผมจะมาแนะนำสายที่หนึ่งสายแรก สำหรับสายสำหรับพวกที่ไม่ค่อยเล่นเป็น พวกที่อะไรพวกที่เล่นไม่ค่อยเป็นสำหรับสายเทิร์ฟของผมครับ ก็คือมันคัดไปเพราะว่าเบ็ดผมน้อยนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอก สายแรกนั่นก็คือเวทมนต์ครับแต่ว่าผมจะไม่ ผม World PVP ผมแม่งเละหมดแล้ว ช่างแม่งครับโอเค ไม่เป็นไรครับเละมากกว่านี้ก็คงไม่เป็นไรหรอก ซึ่งไอ้นี้เนี่ยผมจะไม่มาเล่าคร่าวๆผมจะเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับสายเวทนะ และคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการลงลึกของสายเวทครับแล้วกูมาทำไมในตอนตี 2 ตี 0เนี่ยตี 1อ่ะ <laughs> ตี 4แม่งอัดตี 12ครับ ดีเลยน้อง ไม่หลับใช่อันนี้ไม่หลับจริง อะไรโอเคเราเรื่องมากพอแล้วคือในเซิร์ฟผมแบบนี้นะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3สาย หลักๆอะนะ1คือสาย เวท2คือสายดาบและ3คือสายธนู ขี้เกียจเล่ามากอันนี้บีคอน ซึ่งไม่มีอะไรครับมันก็ เนี่ย โอเค โอเคครับก็ประมาณนี้นะ ซึ่ง หลักเลยนะเวทมนต์ก็จะมีแขนงตามธาตุไปเรื่อยๆซึ่งบางเวทมนต์ก็สามารถใช้งานได้ ซึ่งบางทีคาถาเราก็อาจจะพังได้เหมือนกัน ก็อารมณ์ประมาณแบบนี้ ซึ่ง ก็จะดูเท่นิดนึง และเวทมนต์เนี่ยก็จะมีหลากหลายแขนงไป มันน่าจะพังแล้วมั้ง ใช่จริงด้วย คือมันมีแค่คาถานี้คาถาเดียวที่มันสามารถ เปลี่ยนวงจรได้ อันนี้ก็เวทมนต์มืดครับก็ตามชื่อเสกพวกสิ่งมีชีวิตด้านมืดออกมาได้แต่ว่าคาถาผมมันกากเกินไปก็เลยเสกไม่ได้ ต้องใช้คาถาที่โหดมากกว่านี้ อย่างเช่นแบบนี้ครับ ถึงมันจะเสกได้ ก็มันจะขึ้นชื่อผมแบบนี้นะ ซึ่งมันก็จะถูกแดดเผาตายส่งมันไปสวรรค์ก็แล้วกัน ซึ่งเวทมนต์ต่างๆเนี่ยจะเรียนรู้ได้ผ่าน เจ้าสมุดเล่มเจ้าหนังสือโต๊ะเรียนเล่มนี้ครับ จะใช้วัสดุอุปกรณ์ก็ตามที่มีครับ เนี่ยมันจะเขียนวัสดุเอาไว้นะ ก็ไปหาเอาเองแล้วกัน ส่วนโต๊ะนี้เนี่ยก็คือโต๊ะอัปเกรดครับจะไว้ใช้อัปเกรดพวกสมุดให้เป็นขั้นต่างๆอย่างเช่นขั้นเฉพาะก็จะเป็นขั้นไฟ แค่เฉพาะไฟ เฉพาะสมุดเวทไฟเฉพาะสมุดเวทความมืดและเฉพาะสมุดเวทแสง หรือไม่สุดสักด้านก็ได้ไม่มีใครว่า และอันนี้ก็คือไว้เพิ่ม spell ครับ ก็คือ ของนั่นแหละไว้เพิ่มของ ก็ spell ก็จะเพิ่มของตามไปเรื่อยๆ โอเค วิธีเพิ่มช่องพวกวิธีเพิ่มช่องunlock เอาหนังสือแป๊บนึงครับ เอาอันนี้นะ ซึ่ง เอาจะเอาเล่มหนึ่งมาแล้วกัน เล่มนี้แหละ ก็จะสังเกตได้ง่ายๆว่าช่องมันล็อกอยู่ วิธีปลดล็อกก็เอาสมุดนี้แหละ เอากระดาษมาใส่ แล้วก็จะได้ช่องเพิ่ม และวิธีเปลี่ยน spell ผมไม่รู้ว่ามันมีวิธีอื่นไหมนะ แต่วิธีเดียวก็คือใช้คาถาเริ่มต้นนี่แหละ เปลี่ยน spell ว่าเป็น spell อะไร แล้วก็ไล่ก็กดค้างครับ ซึ่งบางทีคาถาเริ่มต้นก็ทำให้เราแบบไม่ส่งผลก็ได้ เพราะว่ามันกระจอกเกินไป เป็นต้น แล้วก็สายอื่นๆนี้ก็ค่อยแนะนำนะ บางสายมันก็จะมีแบบ วิธีลูกเล่นแตกต่างกันไป ซึ่ง อันนี้จะไม่เล่าทีหลังนะ ก็งั้นก็รีวิวเวทมนต์ครับ แค่นี้ก็ ทั้งหมดนี้ก็คือเวทมนต์ทั้งหมดนะ ซึ่งบางเวทมนต์มันจะดูเจ๋งหรือไม่เจ๋งก็ไปดูคลิปอีกทีหนึ่ง เพราะว่าคลิปหน้าก็จะเป็นการรีวิวเวทมนต์ทั้งหมด ย้ำว่าทั้งหมด ซึ่งมันน่าจะ เยอะ โอเค ไปละ